ก็ไม่ติด กระจกดิมีกระจกปะ,ะทำไมเป็นแบบนี้ <S <S เห็นไหมเราบอกแล้วว่าเป็นผีใส,ส่หม้อนี้ค่ะดกหน่อยสมน้ำหน้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงแล้วนี่เจ็บปะเนี่ยเจ็บสิคะถ่ามได้ฟาดจ,จะขนาดนั้นอะ เดี๋ยวเราพาไปทำแผลอืสมน้ำหน้าโผล่มาแบบนั้นดีนักถือสิเย็นมือคุณสามใจร้ายอะมาว่าเราไม่ได้นะเรากลัวผีตัวก็รู้โผล่มาแบบนั้นก็ค,คิดว่าตั้งใจจะมาหลอกแน่ๆ ไม่ใช่คุณสามคิดไม่ได้นะคะคิดได้สิง่ายจะตายแค่เรานอนไม่หลับขนาดนี้นี่ขอบตาดำตัวยังไม่พอใจอีกใช่ไหมไปกันใหญ่แล้วมอนไม่ได้ตั้งใจคะ่ะพอดีมอนไปล้างหน้ามาคะ่ะแล้วก็เพลอขี้ตามันก็เลยนะ <laughs> เลิกใช้เครื่องสำอางถูกๆตามตลาดนัดได้แล้วของดีกันนะ้ำมีเยอะแยะเรื่องความสวยอะหัดลงทุนซะบ้างสิ โอเคค่ะเดี๋ยวมันจะเก็บตังค์ไปซื้อของดีๆมาใช้นะคะน่าจะได้ไม่เหมือนผีก็ดีแล้วทำไมวันนี้กลับดึกจังมันอยู่คิดงานให้คนณสามค่ะอ๋อททำงานเอาหน้าสินะกลัวเราจับได้ว่าเป็นหนอนละสิจับได้ก็จับเผ็ดตัวค่ะ มอนอยากทำให้ diversity pop มีผู้ติดตามเยอะจริงๆเหมือนที่คุณสามตั้งใจไว้นะคะอืมเพิ่งมาใหม่แต่ทุ่มเทให้บริษัทขนาดนี้นั้นวันหลังตัวมาทำงานกับเราแค่สองคนเลยแล้วกันอันนี้คุณสามชวนมอนจริงๆใช่ไหมคะอืมเรามาทำงานกันสองคนความลับจะได้ไม่หลุดอีก นั้นมาดิวกันถ้าตัวไม่ทำถึงแม้ว่าตัวจะไม่ใช่นอนเราก็จะไล่ตัวออกแลอ้อนนั้นอ๋อดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรอค่ะแล้วคุณสามไปไหนต่อไหมคะ ไม่ไปนะจะชวนเราไปไหนหรอหเราไม่ไปด้วยหรอกนะสบายใจขึ้นไหมคะมดีจังมีปอยอยู่ใ,ใกล้ๆแล้วเราสบายใจมากเลย มุมนี้สวยจังเดี๋ยวม้านถ่ายรูปให้ไม่เอาเราไม่ชอบถ่ายรูปอ่านะไม่เอาพอแล้วบอกว่าไม่ชอบถ่ายรูปไงงั้นเรามาถ่ายเซลฟี่กันดีกว่าคะ่ะคุณศักยิ้มเลยค่ะอย่างนี้ค่ะ นี้ค่ะยิ้มหน่อยสิคะพอ,อยังไม่พอคะ่ะยิ้มเยอะๆพอได้แล้วต้องมาหายด้วยกันดิก็ได้คะ่ะหนึ่งสองสาม เออ่หน้าม่อนติดอะไรหรือเปล่าคะตัวหน้าคุ้นนเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนะ อ๋อ oh, เราจำได้แหละเราเจอกันที่ช็อปนาฬิกาวันนั้นที่ตัวแย่งเรือลิมิเต็ตเราใช่ปะห้าล้านเลยอ่ะ 5, 000, 000. ไม่ใช่มอนแน่นอนคะ่ะมอนไม่ได้มีเงินขนาดนั้นราคาตั้งล้านมอนไปซื้อบ้านดีกว่า hmm. ลืมไปว่าตัวจน ใครจะไปรวยแบบมอมสามล่ะคะก็าอาจจะจำผิดมอมสามคงจำเราไม่ได้จริงๆ ับบ้านได้เล่าดึกเล่าอืแล้วก็อย่าลืมส่งรูปให้ด้วยนะค่ะงั้นม่นไปนะคะ em đi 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 ิดถึงคุณสองนะคะย่าใช่น่าเสียดายเป็นเพราะคุณสองไม่ยอมเลือกคนที่ย่าหาให้แท้ชีวิตถึงได้เป็นแบบเนี้ยถ้าคุณสองเชื่อฟังย่าทำตามที่ย่าบอกชีวิตก็คงจะมีความสุขเหมือนอย่างที่สามเป็นอย่างทุกวันเนี้ย <c oughs> จะไปไหนกันน่ะแต่งตัวซะสวยเชียว อย่าบอกนะว่าจะออกไปเที่ยวเปล่าคะ่ะคุณย่าพอดีสองว่าจะขออนุญาตคุณย่าพาสามออกไปข้างนอกหน่อยคะ่ะสามต้องทำวิทยาน,นิพนธ์นะคะเลยต้องไปซื้อหนังสือเพิ่มอมแล้วไปงั้นก็ไปเถอะย่าดูญาติขอบคุณคะ่ะคุณย่าอ๋อเดี๋ยวก่อนคสองมีอะไรคะย่ามีเรื่องอยากจะถามหน่อย คุณสองก็เรียนจบมาพักหนึ่งแล้วงานการก็มีทำแล้วรู้ใช่ไหมว่าขั้นตอนต่อไปคุณสองก็ต้องหาคู่ครองต้องสร้างครอบครัวให้เป็นของตัวเองสักทีรู้ค่ะคุณย่ารู้ก็ดีละแล้วลตอนนี้ในที่ทำงานนะ่ะมีใครเข้ามาสนใจคุณสองบ้างหรือเปล่าไม่มีค่ะวันวันสองก็เอาแต่ทำงานไม่ได้มองหรือสนใจใครเท่าไหร่ค่ะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะถ้าเกิดมีขึ้นมาคุณสองก็ต้องบอกย่าแล้วขอประวัติเขามาให้ย่าด้วยย่าจะได้ช่วยดูให้ว่าเขาเหมาะสมกับหลานของย่าหรือเปล่าหลานย่าย่าเลี้ยงมาให้เพียบพร้อมเพอร์เฟกทุกอย่างถ้าคนที่เข้ามาไม่ดีพอย่าก็ไม่ให้ผ่านหรอกนะสองยังไม่คิดเรื่องนี้ค่ะคุณย่าต้องคิดสิ คนเราต้องใช้ชีวิตที่เป็นไปตามลำดับเป็นขั้นเป็นตอนเรียนจบทำงานหาคู่แต่งงานมีลูกหลานไว้สืบสกุลและอีกอย่างคุณสองเป็นผู้หญิงเนี่ยจะมาคิดเรื่องคู่ครองตอนอายุเยอะๆเนี่ยมันจะมีลูกไม่ทันใช้เอานะแต่ย่าคะไม่มีแต่ สองอยากบอกอย่าเรื่องของเราสองคนจังสองอยางให้เราครบกันแบบเปิดเผยไม่ต้องคอยปิดบังใครอยู่ตรงเนี้ยไอ้ก็ไม่ติดนะอีกอย่างถ้าย่ารู้ว่าเราเป็นแฟนกันย่าก็คงรับไม่ได้สองอึดอัดที่ย่าจะบีบให้สองคบกับผู้ชายให้ได้ไม่รู้แหละสองตัดสินใจแล้วถึงเวลา สองจะบอกอย่าเรื่องของเราสองคนนะถ้าอย่างนั้นไอ้ก็จะซัพพอร์ตไอ้เต้าสองของไอ้ไปตลอดเลยนะน่ารักที่สุดถ้าอย่างนั้นเนี่ย<อ>ก็ต้องรักเขาเยอะๆนะรู้เปล่าแน่นอนอยู่แล้วคะ่ะน่ารักที่สุดเลยจริงเปล่าจริงนี่คนสองเป็นบ้าวิปริตผิดเพศไปแล้วเหรอหยุดเลยนะลแล้วไปแลกกับมันซะสองไม่เลิกค่ะคนสองคนมันจะรักกัน มันไม่เกี่ยวกับเพศหรอกนะคะนี่สองขัดใจอ่ะกล้าทำให้ย่าผิดหวังอีกคนเหรอก็เพราะคุณย่าเป็นอย่างนี้เองค่ะคุณหนึ่งก็ถึงได้หนีไปอ่ะพูดย่าค่ะคุณสองสามนั่งลหรอ สามเองก็เหมือนกันนะอย่าทำให้ย่าผิดหวังทำตามที่ย่าบอกแต่งงานกับเกลือเขาซะคนที่ย่าหาให้น่ะดีที่สุดและจะดีกับสามเอง mm. เข้าใจไหม คอนเทนต์แรกพรุ่งน,นี้ตอน9โมงหรือว่าคุณสามอยากแ้มมอนไปทํางานที่บ้านคะ้เป็นสชมพูี